ข่าวด่วนประกาศพายุดีเปรสชันทวีกำลังแรงพายุโซนร้อนหวูติบ อุตุประกาศเตือนฉบับที่ หนึ่งถึงสี่ พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนจากพายุดีเปรสชันที่ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนหวูติบก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ โดยเมื่อวานนี้จากที่ด้านของหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้ อยู่ที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง หลังจากนั้นในด้านของหย่อมความอากาศต่ำก่อนหน้านี้ที่มีทิศทางเคลื่อนตัว บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำและประเทศจีนทางตอนใต้และหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำก็ค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและล่าสุดในช่วงเช้าของวันนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วในเรื่องของพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนหลังจากที่เคลื่อนตัวทางตอนกลางก็เคลื่อนขึ้นบริเวณพื้นที่ทางตอนบน เจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้ สิบ มิถุนายนหย่อมความกดอากาศต่ำทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและ สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้อยู่ที่ศูนย์กลางละติจูด สิบห้าจุดศูนย์ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า องศาตะวันออกความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น สิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้กรมอุตุก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สอง สิบ มิถุนายนพายุดีเปรสชันอยู่ห่างทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ละติจูด สิบห้าจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดศูนย์ องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เที่ยงคืน กรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือน ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบ มิถุนายน พายุดีเปรสชันทะเลจีนใต้ตอนบน อยู่ห่างทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ละติจูด สิบห้าจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า องศาตะวันออก และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สี่นาฬิกา สิบเอ็ด มิถุนายน พายุดีเปรสชันทะเลจีนใต้ทางตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างออกทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ละติจูด สิบห้าจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์ องศาตะวันออก และเมื่อไม่นานมานี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางด้านของผอ.สมควรต้นจาน ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศ ได้ออกประกาศในเฟซส่วนตัว ในเรื่องของการอัปเดตเส้นทางพายุนะคะ พายุดีเปรสชันทะเลจีนใต้ทางตอนบนทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนหวูติบพายุโซนร้อนหวูติบหมายถึงผีเสื้อตั้งโดยเขตบริหารพิเศษมาเก๊าเป็นพายุลูกแรกของปีนี้ในด้านของโซนร้อนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและทะเลจีนใต้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยคาดว่าจะเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไหหลำในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายน หกแปด และจะขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ราว สิบสี่ มิถุนายน หกแปด ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวให้ตรวจสอบเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของเส้นทางพายุโซนร้อนหวูติบกันนะครับ พายุโซนร้อนหวูติบลูกนี้เพิ่งพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนหมาดๆในช่วงเช้าของวันนี้นี่เองนะครับเส้นทางในด้านของพายุโซนร้อนลูกนี้ก่อนหน้านี้ที่ให้เคลื่อนตัวเฉียงตรงขึ้นเลยนะครับไปที่บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้และนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นเริ่มมีการเปลี่ยนเส้นทางเล็กน้อยเส้นทางมียึกยึกยือยือนะครับขยับเขยื้อนไปมาล่าสุดการอัปเดตของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ พายุโซนร้อนหวูติบได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน แต่มีทิศทางขยับไปทางตะวันตกเล็กน้อยนะครับคาดว่าจะเคลื่อนเข้าบริเวณพื้นที่เกาะไหหลำก่อนในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนหรือในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนขึ้นสู่บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไปแต่ไม่เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียนะครับหลังจากเคลื่อนขึ้นสู่บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ก็จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเรียบชายฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ฝั่งตะวันออกนะครับไปสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเกาหลีใต้ต่อไป ในด้านของการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้หลังจากที่มีการเปลี่ยนทิศทางกระทันหันจากในด้านของทิศทางเฉียงตรงขึ้นบนเลยขึ้นสู่บริเวณพื้นที่เรียบชายฝั่งใกล้กับเกาะไหหลำขึ้นสู่ประเทศจีนทางตอนใต้เปลี่ยนทิศทางเล็กน้อยก็ย่อมมีผลกระทบทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงและดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นนะครับตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนภาคอีสานทางตอนบนและอีสานฝั่งตะวันออกก็จะได้รับผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฝ้าระวังเป็นพิเศษบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนและฝั่งตะวันออกบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยา น่าน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกที่อยู่บริเวณพื้นที่แนวร่องมรสุมใกล้กับไม่ได้ของพายุลูกนี้นะครับคือบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษและแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณจังหวัดตราดและระนอง ส่วนพื้นที่ดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่ รับมือฝนตกหนัก ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดระยองและจันทบุรีส่วนประเทศไทยทางตอนบนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากลำพูนลำปางแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมา นครนายกปราจีนบุรีสุรินทร์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรและสุรินทร์ ในด้านของพื้นที่ฝนที่ตกจริงนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงในช่วงเช้าของวันนี้ฝนโดยส่วนใหญ่ที่ตกก็จะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกไล่มาเลยนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่บึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีหนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์มหาสารคามขอนแก่นหนองบัวลำพูเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมิรวมถึงบุรีรัมย์ในบางพื้นที่และนครราชสีมาในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่มีตกบริเวณพื้นที่เชียงรายพะเยาน่านเชียงใหม่ในบางส่วนลำปางในบางส่วนแพร่ในบางส่วนอุตรดิตถ์ในบางส่วนและพิษณุโลกในบางส่วนก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองจากการดึงร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ดังนั้นบริเวณพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักฝนตกหนักมากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะคะ เนื่องจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมก็เป็นบางจุดบางพื้นที่เช่นเดิมนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเกษตรกรควรระวังต่อผลผลิตทางการเกษตรเนื่องจากร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทั้งทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอันดามันและอ่าวไทยขอให้เดินเรือด้วยความระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึง สิบสาม มิถุนายนพายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่นะครับ ก็จะดึงร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ เดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดมิถุนายน เชียงใหม่ หนึ่งจุดสาม งาว สี่ ปัว เก้าจุดแปด อุตรดิตถ์ สอง อมก๋อย ห้าจุดสี่ แม่สอด สองจุดแปด หล่มสัก หนึ่ง บ้านท่า ศูนย์จุดแปด มุกดาหาร เจ็ดจุดสี่ โพชัย สามจุดสอง สิบห้านาฬิกาบริเวณเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ปัว สามจุดหนึ่ง งาว หนึ่งจุดสอง เชียงใหม่ สองจุดสอง ขุนยวม เก้าจุดสี่ อ้อมก๋อย สามจุดสี่ อุตรดิตถ์ สามจุดหก พิษณุโลก เก้าจุดห้า เลย ห้าจุดเจ็ด หล่มสัก สามจุดสอง วิเชียรบุรี สามจุดหนึ่ง นครราชสีมา แปดจุดห้า ขอนแก่น สองจุดสอง บ้านท่า สาม ท่าแขก สี่จุดแปด เวียงจันทร์ สี่จุดหก มุกดาหาร สองจุดสาม ศรีสะเกษ สี่จุดหนึ่ง ศิลาลาด หกจุดแปด นครราชสีมา แปดจุดสอง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณอุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักถึงหนักมากบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ตและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ